รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรายังอยู่กับแชมป์สาวฟอร์มแรงที่ยังคงมีโอกาสที่จะเอาชนะในแมตช์นี้ได้ครับ แต่รหัสต่อไปนี้จะถูกคู่แข่งแย่งไปหรือไม่นั้น ไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับ
สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
นักเรียนของนักร้องนำเอ็นโดฟิน นักเรียนของนักร้องนำเอ็นโดฟิน นักเรียนของนักร้องนำเอ็นโดฟิน
มาอีกแล้วสำหรับหมายเลขสิบสองค่ะ
นักเรียนของนักร้องนำเอ็นโดฟิน
สิบวินาทีครับ น้องส้มครับ
ซาดิสค่ะ
ถูกต้องครับ ได้จนได้นะครับ
ได้แล้ว
นักเรียนของนักร้องนำวงเอนโดฟินก็คือสิทธิ์ของดา
ค่ะ ได้
สิทธิ์ดาพ้วนกลับซาดิสนะครับผม
นี่
กลับมาเป็น สี่พัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน
เห็นไหมส้มจะไม่ยอมอะไรให้มาหยุดส้มหรอกค่ะ
อือฮึ
แม้กระทั่งเหลือชงก็ตาม
อือฮึอืมอย่าพาเขาออกนอกสิกลับมาก่อนแต่แชมป์ของเราตอนนี้นะฮะ
นะฮะ
คุณเอ๋ยหรือน้องเอ๋ยของเรามีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน ส้มมีอยู่ สี่พัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
สองพัน ครับรวมกันเป็น สี่พัน ตรงกลาง และถ้าส้มดึงกลับไปอีก กลับขึ้นมาเป็น หกพัน ต่อ หนึ่งหมื่น เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
สถานการณ์แบบนี้ โจ้ เป็นคนที่ทำแบบนั้นเหมือนกันตอนที่เหลือประมาณ สามพัน สองพัน เนี่ยกลับมาแล้วก็สามารถ ล้ม ปิงได้
แชมป์
ทั้ง scoreboard ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน สำหรับคุณเอ๋ยเองถ้าเกิดรักษาไว้ได้หมดก็โอ้โหบวกเข้าไปอีก หนึ่งหมื่น หกพัน สวยงามเลยทีเดียว สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ น้ำลายเต็มปากเลย เลยครับ
มรสุม
มรสุมถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะอาจจะดูจางๆนะครับแต่ถ้าเห็นจะมีคิ้วขอบที่บอกอยู่ว่านั่นคือมุมห้องก็คือมุมนั่นเองและภาพที่สองก็คือพี่ระของเรามาอีกแล้ว
แขกประจำ
บอกว่าน้ำลายเต็มปากเลยคือน้ำลายกำลังสออยู่มุมระสอมรสุม หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ สองพัน ครับ ยังไงดี เหลือ สองพัน สุดท้ายพี่เอ๋ยมีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เรามีอยู่ สองพัน ใจเรามาขนาดไหนแบ่งเล่นหรือ เทหมดกลยุทธ์เป็นยังไงคะน้องส้ม
แบ่งค่ะ อืม
แบ่งนะ โอเคแบ่งมาครับผมคนละ หนึ่งพัน เป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ที่ดึงกลับไปได้จะเป็น สามพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับข้อนี้ถ้ารหัสข้อนี้ไม่ได้ รอบหน้า หมดหน้าตักแน่นอนนะครับหมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดโอกาส สองพัน ตรงกลางนะครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เด็กเสิร์ฟมือขาดเอาผ้าพันหัว เด็กเสิร์ฟมือขาดเอาผ้าพันหัว เด็กเสิร์ฟ
น้องส้มครับ
บริโภคค่ะ
บริโภคถูกต้องครับ
โอ้โหไวมาก
เด็กเสิร์ฟมือขาด
ค่ะ
ก็ไม่มีกรก็เป็นบริที่ไม่มีกรนะฮะบริเอาผ้าพันหัวก็คือโภคบริโภค
ค่ะ ว้าว
เก่งมากลูก สามพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ
เอาละเริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้วส้ม
แต่
ไว้ใจคนนี้ไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้
สำหรับแชมป์เรานะคะ
เพราะตัวเลขมันใช่มาก น้องส้มมีอยู่ สามพัน แชมป์ของเราน้องเอ๋ยมีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน
ค่ะ
สู้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ
ยังไงเอ๋ย สามพันค่ะ โอ้โห
สามพัน ค่ะเต็มๆมา
นี่ตรงนี้
สามพัน
ปรบมือดังเพราะว่าถ้าหลุดมานี่พวกนี้ก็หวานเลยนะคะ
หวานเลย สามพัน
หวานเลย
แบ่งกับท่านผู้ชมทางบ้านแต่น้องส้มถ้าดึงกลับไปได้ก็สวยไม่เบา หกพัน ต่อ หนึ่งหมื่น และถ้าเกิด คุณเอ๋ยเรา จะปิดจ็อบสมัยที่ห้าได้ไม่เอ๋ย ถ้าทำได้เอ๋ยนะฮะเอ๋ยจะเก็บไปได้อีก
<laughs>
หนึ่งหมื่นหกพัน
โอ้ยเยอะทีเดียว
เอ๋ย เยอะทีเดียวตอนนี้เอ๋ยมีอยู่ ห้าหมื่น แปดพัน มีอยู่แล้วนะฮะสี่สมัย
ค่ะ
ห้าหมื่นแปดพัน เงินที่เก็บมานั้นนำสมัยไปแล้ว
โอ้โห
นะฮะ ลองดูครับว่าเธอจะทำได้หรือเปล่าแต่น้องส้ม จิ๋วแต่แจ๋ว หกพัน ดึงกลับมาลูก Davinci ขอสามพยางค์ครับ โอกาสสุดท้ายของน้องส้มอยู่ที่สามพยางค์นี้ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
หน้าขนลุกค่ะ
แชมป์สมัยที่ห้าครับ
โอ้โห
ภาพแรกนะฮะภาพมนุษย์หน้าขนนะครับภาพที่สองก็นะครับผู้หญิงที่กำลังลุกขึ้นจากการนั่งหน้าขนลุกและหน้าขนลุกจริงๆครับเก็บไปได้อีก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องส้มครับวันนี้กลับไปก่อนพร้อมกับเงินสตีลถึง หกพัน บาทครับ
เก่งมากค่ะส้มขอบคุณค่ะ
เก่งมากส้ม ครับ
ตอนนี้นะครับเรามาสรุปนะครับห้าสมัยของน้องเอ๋ยนะครับที่กำลังจะขึ้นป้องกันสมัยที่หกแต่แชมป์ห้าสมัยของเธอเธอมีเงินสะสมจากการเป็นแชมป์ทั้งสิ้น เจ็ดหมื่น บาท
โอ้โห
บวกกับที่สตีลอีก สี่พัน เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทครับ
โอ้โห นี่ภาพนี้เชียร์คุ้นตามากเลยนะเพราะว่าตอนที่แชมป์โจ้เราเริ่มเก็บตอนที่ได้สมัยแรกๆของแชมป์ก็เก็บได้แบบสมัยละเยอะๆแบบนี้เลย
คุ้นตามาก ใช่
เอ๊ะหรือว่าเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้ร้านแตกหรือเปล่า
อยู่ที่ว่าเธอจะยืนหยัดอยู่ได้นาน จนถึงยี่สิบสมัยหรือเปล่าตอนนี้ไปแล้วห้า
ค่ะ
เหลืออีกสิบห้าเท่านั้นเอง นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากไปเร็วเราก็ต้องรีบ
แรนดอมกันเลยดีกว่าค่ะ และอ๋อ
เบอร์สิบเอ็ดครับ
คุณม็อกนะคะ คุณม็อกเป็นยังไงบ้างตั้งแต่มานั่งถอดรหัสได้บ้างไหมคะ
ถอดได้มั่งครับ
ได้บ้างเนาะแต่ยังไม่มีโอกาสได้ตอบ
ยังเลยครับ
โอกาสนี้มาถึงคุณม็อกแล้วค่ะลงไปขอให้ตอบให้เต็มที่เลยนะคะ
ครับผม
โชคดีค่ะคุณม็อก
เชิญคุณม็อกครับ สวัสดีครับคุณม็อกครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ
เป็นบริษัทเอกชนนะครับ ยังไม่ได้สตีลเลย
ยังครับ
ได้กดไว้บ้างไหมฮะ
ได้กดครับแต่ไปไม่ถึงครับ
ได้กดแต่ไปไม่ถึงแต่ตอนนี้ยังไงถ้าเกิดคุณกดถึงคุณแน่นอน
อืม
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับเอ๋ยครับเมื่อยยังฮะ
พร้อมค่ะ ไม่เมื่อยค่ะ
พร้อมนะครับไม่เมื่อยนะครับผมสู้เขาครับดาวินชีใส่ให้คนละหมื่นและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ ห้าวินาทีครับ คุณหมอครับ
เปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ หมดเวลา
หมดเวลาเลยค่ะ
หมดเวลาภาพแรกเป็นภาพของใครครับ
พี
คุณพีค่ะ
คุณพี ภาพสุดท้ายวงที่ ตัวสุดท้าย
อ่ะฮะ
หรือคำว่า last
last
E R P L A S T E R plaster Davinci ขอคืน สี่พัน ครับ
โอ้โห
เหมือนบริการคนสุดท้ายไง
อืม
อันนี้ก็ อี อาร์ ตัวสุดท้าย ก็ last อี อาร์
อืม
plaster
เอาไปเถอะอืม
เรารีบไปกันเถอะนะครับผม
ใช่เอาไปเลย
เหลือคนละ แปดพัน ครับสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลางรวมเป็น สี่พัน และ สี่พัน ตรงกลางนี้นะครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ใช้มือฟาดหน้า เลือกสิ่งนี้ ใช้มือฟาดหน้า เลือกสิ่งนี้ ใช้มือฟาดหน้า เลือกสิ่งนี้
เลยครับ
เตาอบค่ะ
เตาอบถูกต้องครับ ใช้มือฟาดหน้าก็แปลว่าตบ เลือกสิ่งนี้ก็แปลว่าเราเอาสิ่งนี้นะครับ ตบเอาเตาอบครับ หนึ่งหมื่น ต่อ หกพัน ครับ ตอนนี้แชมป์ของเรากลับมาเท่าทุนแล้วนะครับแต่ว่าพี่ม็อกยังเหลืออยู่ หกพัน
ครับ
การที่จะ ตีตื้นได้ตอนนี้อย่างน้อย
อืม
ก็ต้องสัก สองพัน
ลองไหมคะ
จะสู้ สองพัน ไหมหรือจะ หนึ่งพัน
สองพันครับ
สองพันเลยนะ
นี่
โอเค
ไปสู้ค่ะพี่หมอค่ะสู้ค่ะ
มา สองพัน ครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลางและถ้าเกิดได้ สี่พัน นี้ไปอย่างที่ผมบอกเลยสัญญาเสมอทันทีนะฮะที่ แปดพัน แต่ถ้าเอ่ยได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ สี่พัน สี่พัน ตรงกลางนะครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ ดูดีๆครับ สองพยางค์ แชมป์ครับ
โรตีค่ะ
โรตี ถูกต้องครับ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมไซส์เท่ากันหมดนะครับมีแต่ว่าวงรีที่ขนาดโตรีโตผวนกลับโรตี
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ สี่พัน ครับ กลับมาที่พี่ม็อกของเรา เมื่อกี้ถ้าได้จริงๆจะกลับมาสวยงามมากเสมอที่ แปดพัน แต่ไม่เป็นไรถึงแม้เราจะเหลือ สี่พัน แต่แปลว่าเรายังสามารถไปต่อได้ สี่พัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน เราสู้เท่าไหร่ครับ
ขอหนึ่งพันก่อนครับ
หนึ่งพัน ครับได้เลยครับมาเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางนี้นะครับถ้าพี่ม็อกได้กลับไปนะครับจะขึ้นมา เป็น ห้าพัน ต่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่ถ้าเกิดเสียไป หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ สามพัน อีกแล้ว
เลขนี้อีกแล้วเหรอครับท่าน
เลขนี้อีกแล้วแปลว่าตอนนี้เนี่ยทั้งกระดานเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน อีกแล้ว ต้องมาดูครับว่า แชมป์ของเราจะสามารถกวาดเรียบเก็บไปได้อีกแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าได้นี่ถ้าหกสมัยจำขึ้นไปเผลอๆเยอะกว่าโจ้ด้วยนะ
อืม
เผลอๆนะฮะ
ค่ะ
สองพัน ตรงกลางครับ พี่ม็อกครับต้องดึงกลับมาให้ได้นะครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
คนที่โตกว่าเดินหลีกจี๊ดจี๊ด
สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
คนที่โตกว่าเดินหลีกจี๊ดจี๊ด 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 คนที่โตกว่าเดินหลีกจี๊ดจี๊ด
คนที่โตกว่าเดินหลีก
ค่ะ
ก็คือ รุ่นพี่
ค่ะ
หรือว่าพี่
พี่
พี่หลบ จี๊ดจี๊ด เสียงของอะไรฮะ
หนู
ถูกต้องอัพก็ได้ไง พี่หลบหนู ผู้หลบหนี Davinci ขอคืน สองพัน ครับ
โอ๊ย คือ หนูมันเสียงใหญ่มากเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาเสียงนี้นะ
โอเคโอเคอย่างนี้โอเคหน่อยครับผม
อ่ะ ไม่เป็นไร Davinci ได้คืนมา สองพัน นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะฮะแชมป์ของเรายังมีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ส่วนพี่ม็อก สามพัน สู้กันมาครับอัตโนมัติคนละ สองพัน ตรงกลางรวมเป็น สี่พัน สี่พัน นี้ถ้าเกิดพี่ม็อกได้ไปนะครับจะขึ้นมาตีตื้นที่ ห้าพัน ต่อ เก้าพัน จะห่างกันแค่ สี่พัน เท่านั้นเองแต่ถ้าเอ๋ยได้ไป หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่งพัน และในข้อหน้า ตัวม็อกเองก็ต้องหมดหน้าตัก นะครับ มาครับสมาธิครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ ไปครับ
จตุสดมภ์
จตุสดม ถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับผมเสือสี่ตัว
ค่ะ
ก็คือ จตุ
จตุ
สอเสือ นะครับ ตามมาด้วยน้องที่กำลังดมดอกไม้อยู่
ค่ะ
จตุสดมนะครับต่อด้วยพอสำเภาจากเรือสำเภาและก็การันเข้าไปกากำลังวิ่งอยู่นะฮะอ่านว่าจตุสดม หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่งพัน ครับ
ดิฉันชอบความการันนี้มากๆกากำลังรันอยู่คือตัวการัน
คือ การจริงก็ไม่วิ่งหรอกครับ
นะฮะ
fast forward ช่วย นะฮะจากการเดินเป็นการันทันที
<laughs> การันจนได้
นะฮะ
จริงๆก็ไม่รู้
หมื่นสามพันต่อ หนึ่งพัน นั่นหมายความว่าพี่ม็อก ต้องหมดหน้าตัก หมดหน้าตักแต่ไม่หมดโอกาส ทำกันมาให้เห็นหลายรอบแล้ว
ใช่
ลองดูครับพี่สู้ตาย
สู้ๆค่ะพี่
หมดหน้าตักผู้ท้าชิงครับ
เต็มที่พี่ม็อกเต็มที่เลย
และเป็นอีกครั้งที่ถ้าเกิดแชมป์เอ๋ยของเราเก็บไปได้นะครับ
ค่ะ
สองพัน ตรงกลางนี้ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่หกอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน เลยทีเดียว
เยอะมากเลย
เยอะมากสถิติการการเก็บเงินรางวัลของเธอนั้นสูงมากนะฮะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ไม่มีต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เลยนะครับ Davinci ขอสามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รหัสต่อไปนี้คุณเอ๋ยจะปิดจ็อบรับเงินเพิ่มในรอบนี้ไปได้อีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทหรือไม่ หรือว่าคุณม็อกจะฮึดสู้ขอชิงคะแนนเพื่อต่อลมหายใจไปได้ต่อคงจะต้องกลับมาชมกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วครับวันนี้ Davinci เวลาหมดลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ